ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยไม่รู้เล่นอะไรนะครับเกมนี้จอร์แดนมาไม่มาไม่มีทรงเลยว่างั้นเถอะนะครับ หรือว่าเหงียนมันเก่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับที่จะประเดิมสนามเจอกับออสเตรเลียนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็รอลุ้นดูแล้วกัน <laughs> ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่าหนีไปแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเรา คงจะทราบกันดีเพราะว่าเมืองทองเนี่ยค้างเงินนักบอลอยู่ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมชุปปรัชญานะครับผู้คุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะมาด้วยกันสามประเด็นครับคุณผู้ชมครับไปเริ่มกันที่เบื้องหลังเกมศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม คู่เปิดสนามกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับในกลุ่ม A นะฮะ เป็นเวียดนามครับคู่ปรับคู่แค้นคู่รักของเรานะฮะแชมป์ซีเกมที่บ้านเราด้วยนะครับเอาชนะจอร์แดนไปได้สองประตูต่อศูนย์ ประเดิม นัดแรกก็โม้ได้เลย <laughs> พี่เหงียนนะใครได้ดูบ้างเกมนี้นะครับ บี จี Sport ถ่ายทอดสดให้ชมนะครับผมเองก็ได้นั่งดู ก็ถือว่าเวียดนามเนี่ยอยู่ในช่วง มั่นใจแหละต้องว่าอย่างนั้นเลยเขาใช้ชุดเดียวกับชุดที่ได้แชมป์ซีเกมนะคุณผู้ชม ลูกแรกเนี่ยโชคช่วยนิดๆด้วยนะครับที่ได้ประตูขึ้นนำจังหวะจุดโทษที่มาจากจังหวะเตะมุมแล้วก็แฮนด์บอลไปเช็ค วี อาร์ ผู้ตัดสินก็เป่าให้ลูกนั้นไป จากนั้นก็มาได้อีกลูกหนึ่งจังหวะเตะมุมเหมือนกันนะครับ สองศูนย์ ครึ่งแรกนะฮะในรูปเกมที่ต้องบอกเลยว่าทรงบอลของจอร์แดนเนี่ยโอ้โหตอนโดนนำ ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยไม่รู้เล่นอะไรนะครับเกมนี้จอร์แดนมาไม่มาไม่มีทรงเลยว่างั้นเถอะนะครับ หรือว่าเหงียนมันเก่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> นะแฟนมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าเหงียนมันเก่งจริงหรือเปล่าในเกมนี้นะครับ ที่ปิดเกมได้ไวมากนะครับ สองศูนย์ ปุ๊บครึ่งหลัง อีกสี่สิบห้านาทีก็จอร์แดนไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้เลยนะครับเกมรับก็เอาอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าส่วนหนึ่งของเวียดนามเองเนี่ยคิมซักซิกเองทำทีมได้ดีมากนะครับแล้วก็ทรงบอลถือว่าโอเคเลยแหละคือเราก็ได้เห็นพวกเขา มาดวลกับเราแล้วที่ราชมังในซีเกมนัดชิงก็เขาโอเคเลยนะครับถือว่าสามคะแนนก็เหมาะสมแหละกับเกมนัดเริ่มสนามนะฮะนัดหน้าเขาจะเจอกับคีร์กิสถานนะถ้าชนะก็เข้ารอบเลยนะครับ สถิติของเขานี่ดีเลยนะครับสำหรับเวียดนามเนี่ยนะฮะ มาเล่นสี่หนนะก่อนหน้านี้ในแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ก็เข้ารอบน็อกเอาท์ได้สองหนเลยนะครับแล้วก็เป็นรองแชมป์ครั้งนึงด้วยเมื่อปี สองพันสิบแปด นั่นเองถ้าใครจำกันได้นะฮะ ก็ถือว่าทำได้โอเคแหละสำหรับเวียดนามตัดจากเวียดนามมาที่เราบ้างตอนนี้ซ้อมอยู่นะ ที่กำลังจะลงสนามในวันที่แปดนี้นะครับสำหรับช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม เจอกับออสเตรเลียนะครับหกโมงครึ่งนะครับ บี จี Sport ถ่ายทอดสดให้ชมนะฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของน้องภควัฒน์แต่งอักษรนะครับกองหลังจากบุรีรัมย์นะครับเขาบอกว่าเกมนี้พร้อมเลยนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะพร้อมแล้วเพราะว่าพวกเราก็เตรียมตัวมาค่อนข้างจะดี ทางโค้ชวังเองก็ได้ลงแท็กติกแล้วก็แล้วก็ทุกคนเองก็พยายามจะปรับตัวเข้าหากันความพร้อมส่วนตัวก็ดีแล้วตอนนี้ก็พยายามจะปรับตัวให้เข้ากับอากาศที่นี่ด้วยเพราะว่าอากาศค่อนข้างจะเย็นนะแล้วก็การปรับตัวกับทีมก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับส่วนเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนก็เคยเล่นร่วมกันมาสมัยตอน ยู ยี่สิบ ด้วยก็มองว่าการปรับตัวก็คงไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็เคยร่วมงานกันมา แล้วก็มีพี่บางคนด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะก็รอติดตามสำหรับช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับที่จะประเดิมสนามเจอกับออสเตรเลียนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็รอลุ้นดูแล้วกัน <laughs> ว่าจะโม้นะครับแข่งกับเวียดนามเลยหรือเปล่าหรือว่าจะโดนเขาล้ออีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าหลายๆคนก็เป็นห่วงเหมือนกันน้องๆที่ชุดนี้ที่ไปแบบเฉพาะกิจเพิ่งรวมตัวกันด้วยนะครับเพราะว่า จากชุดซีเกมเนี่ยมาไม่เต็มทีมนะถอนตัวกันไปแล้วก็สโมสรไม่ปล่อยตัวก็ว่ากันไปมีเท่าไหร่ก็สู้เท่านั้นนะครับสำหรับช้างศึกชุดยูยี่สิบสาม อ่ะแล้วก็ไปต่ออีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของเมืองทองครับโอ้โหตอนนี้ แฟนๆร้อนรนกันหมดแล้ว เรื่องของนักฟุตบอลนะโดยเฉพาะแข้งต่างชาติ หลังจากที่แพทริกสเตานะครับอำลาทีมไปนะครับล่าสุดนะครับ มีข่าวไม่ดีมีแววอีกหนึ่งคนนะครับที่อาจจะลาทีมโดยจากการเปิดเผยของกลุ่มแฟนคลับกูรักเมืองทองนะครับอย่างกิลินเลสโซนอะไรพวกนี้นะฮะเขาลงภาพว่าเมลวินลอเรนเซนครับคุณผู้ชม ยังไม่กลับมาซ้อมกับทีมเลยตอนนี้เที่ยวอยู่เกาะช้างฮะเฮ้ย บอลจะเตะแล้วอีก สองสาม วันเองอะไรครับเนี่ยนะฮะ งงว่า คือคือจะให้กลับมาซ้อมอีกสองวันสุดท้ายหรือยังไงผมไม่เข้าใจนะเป็นไม่ได้หรอเฮ้ยตอนนี้ทีมมันกลับมาซ้อมกันหมดคือเขาจะได้สิทธิพิเศษถึงขั้นให้ไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเตะ บอลเหรอมันใช่เหรอไม่น่าใช่ดินะครับ อ่ะรอดู ก็ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่าหนีไปแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเรา คงจะทราบกันดีเพราะว่าเมืองทองเนี่ยค้างเงินนักบอลอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็แฟนๆเมืองทองก็งงกันหมดแล้วตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แล้วก็มาประกาศบอกด้วยว่าเนี่ยปีนี้จะขอเอาแชมป์ลีกคัพไปได้เลยเพราะว่าเหลืออยู่ถ้วยเดียวแล้ว <laughs> แฟนไปคอมเมนต์กันใหญ่ว่าพอเถอะ <laughs> ปล่อยปล่อยไปบ้างตอนนี้มาเอาให้รอดตกชั้นเอาตัวรอดไว้ก่อนดีกว่าไหมกับเลขสองตรงนี้นะครับ <laughs> ก็คือต้องเอาโทฟี่แชมป์มาเพื่อที่จะหาเงินนั่นแหละนะครับผมมองในจุดนี้นะ โอ้ตอนนี้วิกฤตมากครับระส่ำระสายไปหมดแล้วนะฮะ โอ้โหหนักจริงๆนะถ้าเมลวินลอเรนเซนไปอีกคนนี่ ไปกันใหญ่นะฮะสำหรับเมืองทอง ที่จะจะเตะอีกวันสองวันนี้แล้วนะครับสำหรับไทยลีกเลกสองที่จะกลับมาเตะนะคุณผู้ชมก็รอติดตามแล้วกันเรื่องนี้นะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมต้องฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชูปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ